สวัสดีครับ เช้านี้ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ต้อนรับรถวีโก้นะครับคันหนึ่ง เจ้าของรถท่านนี้เดินทางมาจากไหน ติดตามโครงการมาจากที่ใด เราจะให้แนะนำตัวก่อนแล้วก็ เล่าสู่กันฟังว่ารถยนต์คันนี้ เป็นอะไรบ้าง สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวเองนะครับ
ครับ ผมนายยงกุลประดิษฐ์ศิลป์ครับ มาจากอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ติดตามโครงการมาจากไหน
ก็ติดตามโครงการมาจากบลูทูธที่เห็นว่า ไอ้ ท่อร่วมเนี่ยที่ว่ามัน
ท่อรั่วไม่ดี
ท่อร่วมไม่ดีของคนอื่นเขาประมาณแสนเจ็ดแสนแปดเขาก็ล้าง ที่ผมใช้มาสามแสนแปดเนี่ยผมก็ไม่รู้ มันจะมีอะไรก็มาหาช่างดูว่า
ครับ
อยากจะให้ดูว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ
อ่าแล้วก็แล้วแต่ช่างจะดูว่าอันไหนเหมาะสมควรทำก็
เดี๋ยว
แล้วแต่ช่าง
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ครับครับครับฮะ
นะครับถ้ามี ขี้ดินเป็นก้อนนะต้องล้างทันที
ครับครับครับ
เพราะว่า จากท่อใหญ่เท่านี้
ฮะ
ถ้าเราไม่ล้างมันจะเหลือตีบเท่านี้ทำให้ที่มาของการกินน้ำมัน
อ๋อครับ ครับอันนี้กินกินกินเพิ่มนิดหน่อยของผม
อัตราเร่งไม่ดีแล้วควันดำ
ฮะ ครับครับ
นะฮะแล้วมันทำให้การสึกหรอสูงมาก
ฮะ ครับครับครับ
เขม่าเนี่ยท่อไอเสียที่มันลอยอ่ะบ้านเราเนี่ยอากาศมันแห้ง
ครับ
มันลอยแล้วก็ดึงความร้อนทั้งเขม่าเข้าไปในท่อไอดี
ครับ
ผ่านห้องเผาไหม้
ครับ
เมื่อไหร่ก็ไม่ทน
ครับ
ซึ่งต่างกับประเทศต่างประเทศเนี่ยศูนย์องศาที่หิมะตกเนี่ยอากาศเขาจะหนักมาก
ครับ ฮะ
เขาต้องนำความร้อนจากท่อไอเสียเข้ามาอุ่นเครื่องให้ร้อนเร็วขึ้น
ครับ
เพื่อ ตัดระบบน้ำมัน
ครับ
ที่ฉีดหนาให้เร็วที่สุดมีแค่นั้นเอง
ครับ ครับครับแล้วก็ลองช่างลองช่างใหญ่ลองลองดูของผมกันแล้วว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง
นะครับ ได้ครับอ่า เดี๋ยวเราจะตรวจสอบควันดำนะอ้าว
นะฮะ แต่ตอนนี้มันก็กินน้ำมันเพิ่มมานิดหน่อย
เดี๋ยวจัดการให้ครับอ้าวสตาร์ทเครื่องเลย สามพันรอบ สามพัน สามพันห้า สามพันห้า ในความคิดของผมผมคิดว่าไม่ตันนะท่อไอดี
ไม่ตัน
ผมว่าไม่ตันเดี๋ยวผมเปิดดูให้
ครับ
นะครับเดี๋ยวลองดู
<laughs>
อันนั้นก็เดาเดาหมอ
ครับครับฮะ
หมอดูนะหมอดูต้องเดาไว้ก่อน
ครับฮะ
อ้าว ข้างในมั่ง จะเพิ่ม ตอนนี้ของขาดนั้นใช้ตัวแพงเติมให้แล้วเนี่ย ขวดนี้เท่ากับสองขวดที่เติม
แต่เวลาเราฉีดใช้
อืม
ผมดูในบลูทูธไอ้ตัวนี้แบบ เคลือบบาวๆ
เคลือบวาววาว
อ๋อ ครับ
ครับผลการหมอดู ได้เดาไว้
ครับ
ตอนนี้ถอดมาดูแล้วนะครับที่ผมบอกว่า ท่อไอดี
ไม่ตัน
ไม่ตัน
ครับ
ทีนี้เรามาดูว่าตันหรือไม่เป็นไงหมอดู
ครับ ก็ดูว่าสะอาดยังโอเคอยู่ครับ
อ่ะส่องดูดูหน่อยครับ
ครับ เพราะเห็นคน่อื่นเขา
นี นี่คือลักษณะที่สะอาดมากนะครับเพราะฉะนั้นท่อไอดีไม่ตันไม่จำเป็นต้องเสียเงินล้างนะครับ
ที่ดูในบลูทูธของคนอื่นนะ ครับ นะ
แต่แนะนำว่าเดี๋ยว
อ๋อ
จะทำความสะอาดและปรับ
ครับ อ๋อ
ปรับปรุงให้
ครับครับ
ฉะนั้นการฟังเสียงเครื่องนี่สำคัญที่สุด
ครับอันนี้มันจะได้ไม่เสียเวลาถอดผิดถอดถูก <laughs> ครับ
นะครับ ถูก ครับ ก็คือผมก็บอกว่าท่อท่อไอดีไม่ตันแน่
ครับ
แต่ว่าต้องถอดให้ดูเพื่อความสบายใจ
นะใช่ฮะ ครับครับครับ
อ้าวภายในหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวทดสอบนะ
ครับครับ
อ้าว แล้วคอยติดตามนะคันนี้
เดี๋ยวให้คน
พอตัวมันยังเลอะเลย
ให้คนถ่ายภาพไปบอกเขาแกเราทำให้ลูกค้าเลอะเทอะ
ครับ ผมไม่รับผิดชอบบอกเลย ก็ชอบเทรนนี้กันอย่างว่างง ตัวเล็กๆนะ แต่ตัวเล็กๆก็บอกเซ็กจัดจริงป่ะวะ
ครับ หลังจากวีโก้คันนี้เข้าร่วมโครงการใช้ทั้งหมด หกตัวนะครับ มีล้างหัวฉีดเคลือบบาวาล์วเคลือบเครื่องยนต์เคลือบ power เคลือบเกียร์ และเคลือบเฟืองท้าย การทดสอบภาคสนามได้สิ้นสุด แล้วผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับเป็นไงครับ
ครับกับผลลัพธ์ก็โอเคนะมันมีความรู้สึกว่า ก่อนที่เราจะมาทำเนี่ย จะวิ่งร้อยแต่เราจะเน้นหน่อย แต่หลังจากออกไปทดลองแล้วเนี่ยเหมือนเรา ร้อยเราเหมือนสัมผัสได้สักเหยียบความรู้สึกเราเหมือนสักแปดสิบแต่วิ่งได้ร้อยหนึ่งที่เราเหยียบคันเร่งนะความรู้สึกที่ว่าเราเคยขับมานะ
ครับผม
คือเราดูไมล์เนี่ยร้อยหนึ่งแต่ความรู้สึกที่เท้าเราสัมผัสเหมือนเราขับรถแปดสิบอะแต่ไมล์ไปได้ร้อยหนึ่ง
เหยียบคันเร่งน้อยลง
ครับ ครับครับ
แต่ความเร็วเพิ่มขึ้น
ครับ คือมันเบาเท้าหน่อย
เบาเท้า
ครับครับฮะ
เป็นที่มาของการประหยัดพลังงาน
ครับครับมันไม่ต้องเน้นเหมือนก่อน
นะครับ ครับ
ครับครับ
ตั้งแต่เสียงเครื่องยนต์ระบบขับเลี้ยวความเสียงหอนเกียร์เฟืองท้ายเป็นไงฮะ
อ๋อ อ๋อไม่มีอ่ะความที่วิ่งมาวู้วู้เคยเป็น ก็ไม่มีแล้วก็ พวงมาลัยนี่จะหนืดในความมัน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 ไม่มันไม่วอกแวกอ่ะคือมันจะรู้สึกว่า
ก็
หนึบมือดีหนึบมือดีกว่าครับครับครับ
ก็เรียกว่าหนึบ การเข้าเกียร์เป็นไงฮะ
ก็โอเค ลื่น
ลื่นนะ
ครับครับฮะ
ไม่ติดขัดนะ
ครับ
เนี่ยเป็นที่มาของการประหยัดพลังงานทั้งหมด
ฮะ อ๋อฮะ
นะครับ
ผมว่าคุ้มนะสามหมื่นกิโลมานั่นทิ้ง
เกินคุ้มฮะ
ครับครับ
ครับ
ฮะ
อ้าวอยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนที่ใช้วีโก้รุ่นนี้บ้างครับ
ก็ ถ้าเรามีปัญหามาตรงนี้น่าจะคุ้ม กว่าที่เรา พอผมใช้มาสามแสนแปดนี่ก็ ถือว่ามาเช็คตรงนี้มันโอเค อ่าว่ามันเหมือนกับว่ารถเรา ใช้ไม่ถึงแสนนะแต่ว่าเราหลังหลังหลังจากเรา ทำไปแล้วเนี่ยปรับปรุงไปแล้วเนี่ยครับ ครับความรู้สึกมันถึงขั้นนั้น
ครับ
ครับ
ก็คือประหยัดทั้งเวลา
อ่าอ่าใช่อันนี้โอเค
ประหยัดทั้งค่าใช้จ่าย ครับ
ไม่งั้นเสียเวลางาน
เยอะนะ
มากกว่าเราเสียเวลาที่ว่าจะต้องไปหาเงินนะ
ครับผม
อ่าครับครับ
ครับขอบคุณครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
ครับครับครับ ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ